ครับผม สำหรับ Auto Flasher นะครับเวอร์ชันใหม่มาแล้วนะครับ เป็น 1.60 นะครับสำหรับท่านที่ซื้อไปแล้วหรือว่า หน้าโปรแกรมจะอัปเดตฟรีนะครับสำหรับท่านที่ซื้อใหม่นะครับผมจะมีลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับ จะเป็นลิงก์เนี่ยนะครับ เราคลิกลิงก์ก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ รอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่มีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับสามารถดาวน์โหลดตัวใหม่ขึ้นไปได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาได้เลยนะครับ ทำการ ติดตั้งโปรแกรมไปเลยได้เลยนะครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จก็กด เปิดไปได้เลยนะครับเนี่ยโปรแกรมติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อันนี้สำหรับเครื่องที่ เคยลงไปแล้วนะครับ license ก็จะยังอยู่นะครับ ก็จะใช้ได้ปกติเลยนะครับ เราไม่ต้องเป็น Activate License ใหม่นะครับ สำหรับมาคนใหม่ก็ต้อง Activate License ใหม่นะครับ อันนั้นคือจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับฟีเจอร์ใหม่ที่เราใส่เข้ามานะครับ 1.60 นะครับ มี2เวอร์ชันนะครับ คือไทยกับ อังกฤษนะครับ สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เพราะว่าเราใช้ ในแถบเอเชียนะ เราใช้ตอนนี้เรากระจายไปหลายประเทศเลยนะครับ ตัวโปรแกรม ECU นะครับใช้งานง่ายนะครับ ก็เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ Original จากเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ กรณีที่เราไม่มีไฟล์นะครับ โดยใส่ ID ไฟล์ซอฟต์แวร์นะครับ ID ของซอฟต์แวร์นะครับข้างบนนะครับ หลังจากใส่ ID ไฟล์เสร็จนะครับ กดโหลด Original นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็หาที่เซฟนะครับ ผมเอาไว้ในดาวน์โหลดนะครับ โหลดไฟล์สำเร็จนะครับ เรา การใช้งานนะครับ เราเปิดที่ไฟล์ Original นะครับ เมื่อกี้ผมโหลดมาที่ในดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เป็น 4GJ3 นะครับ รถคอกนะครับ เบอร์ยอดฮิตเลยนะครับ หัวเดียว เราก็จะเห็นซอฟต์แวร์ขึ้นนะครับ โปรแกรมอ่านเรียบร้อยนะครับ สมมุติรถบ้านใช้งานนะครับ เราเอาแค่ stage 1ปิด EGR นะครับ เราก็สามารถบันทึกไฟล์ได้แล้วนะครับ ไฟล์นี้ก็คือไฟล์ที่จบนะครับ ในรถใช้งานนะครับ ส่วนบันทึกไฟล์นะครับ เราก็หาโฟลเดอร์ที่เราจะไปวางนะครับ เราวางตรงไหนเราก็หาเองนะครับ โปรแกรมจะ gen อัตโนมัติแล้วครับว่าเรากดอะไรมั่งนะครับ stage 1นะครับ EGR EGR off นะครับ กด save นะครับ แค่นี้นะครับ โปรแกรมผม checksum auto นะครับ ไฟล์พร้อมใช้งานเอาไปอัดในรถได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์ ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเราจะแก้ไข DDC code นะครับ หรือว่าเราจะปิดแค่โค้ดไม่ยุ่งอย่างอื่นนะครับ ปิดเฉพาะตัวแล้วก็มาเลือก DDC code นะครับ เราเลือกไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เรา <coughs> จูนมาแล้วหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ไฟล์ที่จูนมาแล้วก็ได้หรือว่าไฟล์ที่ยังไม่จูนก็ได้นะครับ จะเลือกไฟล์ ori ก็ได้นะครับ โปรแกรมมี ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ อยู่ที่หน้าแรกนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนภาษาตรงนี้ก็จะเป็นอังกฤษนะครับ โปรแกรมมีแปลให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนการปิดนะครับ เราจะปิดตัวไหนนะครับ สมมุติว่าผมจะปิดแค่ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะปิดตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมคลิกไปเลยนะครับ จากตรง button ที่เป็น on นะครับ เราคลิกให้เป็น off นะครับ ก็จะขึ้น status การปิดนะครับ เป็น off นะครับ กด save ตรงนี้นะครับ save as นะครับ แล้วก็ save ผมปิด DDC ไปนะครับ save ที่เราเข้าใจนะครับ save เสร็จไฟล์ก็เป็นไฟล์ที่ปิดโค้ดนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับ Isuzu นะครับ โดย ทานกล่องทันท่อนนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดไฟล์ถูกนะครับ checksum ถูกต้องนะครับ โปรแกรมผม checksum อัตโนมัตินะครับ เราจะไปโปรแกรมอื่นเรากลับหน้าหลักได้นะครับ ต่อไปเราจะทดสอบ Honda นะครับ Honda ครับ คลิกเข้ามานะครับ โปรแกรม Honda สามารถโหลดไฟล์ Original จากเซิร์ฟเวอร์ได้เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราไม่มีไฟล์ Ori นะครับ กดขอไฟล์ Original นะครับ ใส่อีเมลของท่านเองนะครับ กรณีบางไฟล์ไม่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อาจจะมีตอบกลับในอีเมลนะครับ ตามด้วย ID นะครับที่เราอ่านนะครับ อันนี้ ID สมมุตินะครับ ไม่ได้สมมุติคือเป็น ID มีจริงนะครับ แต่ว่าที่เจอบ่อยๆนะครับ เราก็กดส่งคำขอนะครับ ถ้ามีไฟล์ในระบบ ถ้าในระบบมีไฟล์ Original เบอร์นี้นะครับ ก็จะให้เซฟโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟล์บันทึกที่ดาวน์โหลดนะครับ ในโฟลเดอร์ Original Honda นะครับ เรากลับมาที่หน้าโปรแกรมนะครับ การใช้โปรแกรมนะครับ ปิด EGR EMO แล้วก็ cat นะครับ โค้ด 4P0420 นะครับ เปิด Original นะครับ เมื่อกี้เราโฟลเดอร์จะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ นี่ Original Honda นะครับ แล้วก็คลิกโฟลเดอร์นะครับ เปิดไปได้เลยนะครับ ถ้าโปรแกรมอ่านไฟล์นะครับ สังเกตจะเห็นไฟล์ ID นะครับ จะขึ้นตรงนี้นะครับ เราปิด PC20 แล้วก็กดนะครับ ก็จะกลายเป็น cat off นะครับ status จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ อันนี้หมายถึงการปิดนะครับ off นะครับ ส่วน EGR นะครับ เราคลิกอีกทีก็จะเป็น off นะครับ อันนี้เราบันทึกไฟล์นะครับ บันทึกตามที่เราเข้าใจแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บนะครับ กด save นะครับ ไฟล์ก็ไปอยู่ในไฟล์ต้นฉบับที่อยู่โดยอัตโนมัตินะครับ สามารถเอาไปอัดรถได้เลยนะครับ ต่อไปเป็น Toyota นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันนี้เราเพิ่ม เราเชื่อเวอร์ชันนี้เราเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาคือ DDC นะครับ DDC ใน Toyota นะครับ จากของเดิมนะครับ เหมือนกันครับ Toyota สามารถโหลดไฟล์จากเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ โดยการใส่ ID ซอฟต์แวร์นะครับ ขอไฟล์ Original นะครับ กดไปเหมือนเดิมครับ หาโฟลเดอร์ที่เราต้องการไว้นะครับ อันนี้ถ้ามีไฟล์ในระบบจะขึ้นดาวน์โหลดและบันทึกเรียบร้อยนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ เราจะเปิดไฟล์ต้นฉบับนะครับ กดตรงคลิกตรงเปิดไฟล์ต้นฉบับนะครับ แล้วเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดหรือว่าดูด เราก็เปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ หรือว่าไฟล์ที่ดูดออกจากกล่อง ECU นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ ให้ ID ตรงนี้เจนขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้อมูล Toyota เยอะมากเห็นไหมครับ เห็นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะต้องแก้ไขฟีเจอร์ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ พอขึ้นมาเสร็จนะครับ เรากด ถ้ารถบ้านใช้งานก็กด step รถบ้านใช้งานทีเดียวก็จบครับ แล้วก็บันทึกไฟล์นะครับ ก็จะเป็น stage 1นะครับรถบ้านใช้งานก็คลิกแค่ปุ่มเดียวก็พร้อมใช้งานนะครับ สามารถเอาไปอัดไฟล์ สามารถเอาไปฝัดอัดกับเครื่องมือ remap หรือว่าแฟลชกล่องนะครับ กลับเข้าไปใน ECU ได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สมมุติว่าเราจะปิดระบบ IMMO off นะครับ ก็คือเหมือนรถติดระบบ IMMO นะครับ เราจะ off IMMO เราก็คลิก IMMO off นะครับ แล้วก็บันทึกไฟล์นะครับ ไฟล์ IMMO off เราก็พร้อมใช้งานนะครับ เอาไปอัดได้เลยนะครับ ส่วนรถคันไหนไม่อยากจูนนะครับ หรือว่ารถบางทีคนมีอายุเขาจะปิดแค่ EGR หรือว่าระบบ DPF ในตัวใหม่ๆนะครับ แล้วก็คลิกปิด DPF นะครับ EGR นะครับ แค่นี้นะครับ บันทึกไฟล์นะครับ ของ Toyota มีฟังก์ชันตัวใหม่นะครับ ในพวก Vigo นะครับ ในการปิด step motor หรือว่ารถที่มี step motor VN Turbo นะครับ เราต้องการปิดนะครับ เพื่อยกเลิกหรือว่าบางคันใช้เทอร์โบเป็นโครงธรรมดานะครับ เราก็กดปิด step motor นะครับ step motor นี่จะกดแค่อย่างเดียวนะครับ เราจะไม่รวมอย่างอื่นนะครับ เห็นไหมครับไฟล์ที่เรากดนะครับง่ายมากนะครับไม่ถึงนาทีเราก็ได้ไฟล์ใช้ พร้อมอัดแล้วนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับ <coughs> มีอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เพิ่มมาพิเศษสำหรับ Toyota นะครับก็คือ DTC นะครับ DTC เราเพิ่มนะครับ กดมานะครับ สำหรับ Toyota ก็รู้กันอยู่ครับการหา DTC Toyota เนาะมันจะ หายากมากบางทีต้องไปนั่งส่องนะครับ แล้วก็ คลิกไฟล์ ori หรือว่าไฟล์ที่เราจูนแล้วก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับแต่ผมจะคลิกไฟล์ ori ให้ดูนะครับ DTC ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับข้างหน้าคือเป็นรหัสโค้ดนะครับ เราจะปิดอันไหนเราสามารถ button ให้เป็น off ได้นะครับ ตัวอย่างโค้ด EGR นะครับ P405 406 นะครับผม off นะครับก็จะขึ้นสถานะเป็น off นะครับ พอเรา button off เสร็จนะครับสถานะ button เป็น off หมดนะครับเราก็ save นะครับ save as นะครับ เห็นไหมครับระบบก็จะ gen เป็น DTC นะครับเราก็หาโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟล์ที่เราปิดโค้ดเมื่อกี้นะครับ ไม่ถึง1นาทีนะครับ สามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับตัว 1.60 นะครับ พี่ๆที่ ใช้งานไปแล้วนะครับหรือว่าใช้งานตัวก่อนหน้านี้สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาดูใหม่นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ Auto Flash นะครับ ECU AUTOFLASH นะครับ ฝีมือคนไทยทำนะครับ